ในกองเป็นหนุ่มเจ้าสำราญเขามักจะใช้วาจาหลอกล่อหญิงสาวให้มาตกเป็นของเขาอยู่เสมอ ซึ่งพอเขาได้พบเธอแล้วเขาก็ทอดทิ้งได้ในทันทีไม่ว่าหญิงสาวเหล่านั้นจะขอร้องอย่างไรเขาก็ไม่สนเริ่มแรกพออยากได้ก็ทำตัวเป็นเทพบุตรที่แสนดีแต่พอได้แล้วเขาก็ทำตัวเหมือนอสูรร้ายได้อย่างเลือดเย็น ซึ่งการที่เขาเป็นอย่างนี้มันก็น่าจะมาจากการที่เขามีพ่อและพี่ชายเป็นตัวอย่างตั้งแต่จำความได้เขาก็เห็นว่าพ่อแอบไปเจ้าชู้อยู่บ่อยครั้งส่วนพี่ชายนั้นก็พาผู้หญิงเข้าบ้านไม่เคยซ้ำหน้าบางทีการเห็นอะไรอย่างนี้เป็นประจำอีกทั้งยังไม่เคยมีใครสอนว่ามันดีหรือไม่เขาก็เลยทำตามเมื่อเริ่มแตกหนุ่ม เรื่องของเราก็ถือซะว่ามันเป็นเรื่องสนุกสนุกก็แล้วกันนะ ดาวเองก็ไปหาคนใหม่เถอะ พี่กองพี่นี่มันสารเลวจริงๆเลยนะเลือดชั่วของพี่มันคงจะมากเกินไปแบ่งให้พี่ชายของพี่ไปแล้วมันก็คงเหลืออยู่พ่อพี่ก็เลยแบ่งมาให้พี่ต่อแบบนี้นะสิ หญิงสาวผู้โชคร้ายที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นของเล่นของในกองพูดออกมาด้วยน้ำเสียงอ่อนนุ่มฟังดีๆก็รื่นหูทว่ามันกลับทำให้อีกฝ่ายโกรธเคืองอย่างสุดขีด นี่เธอว่าไปถึงพ่อเลยเหรอ ปากร้ายมากเลยนะ อีกฝ่ายไม่ตอบอะไรกลับมาเธอเพียงแค่เดินไปเปิดสุ่มไก่แล้วก็ปล่อยให้ไก่เหล่านั้นวิ่งไปทั่วบริเวณบ้านเพื่อให้ในกองคอยวิ่งจับจนวุ่นวายหลังจากนั้นเธอก็เดินจากไป ไม่ว่าเขาจะทำกับผู้หญิงไปสักกี่คนแต่ก็หามีผู้หญิงคนไหนไม่ที่สามารถกำราบให้เขาหยุดได้ อีกอย่างนั้นหญิงสาวทั้งหลายก็ไม่อยากให้เรื่องนี้รู้ไปถึงหูของชาวบ้านเพราะกลัวว่าจะถูกนินทาให้อับอายขายขี้หน้า ยิ่งเป็นชาวบ้านธรรมดาด้วยแล้วก็ยิ่งเป็นที่พูดถึงกันไปใหญ่ กระทั่งหลายปีต่อมาชายหนุ่มเจ้าสำราญก็ไปทำหญิงสาวคนหนึ่งเจ็บช้ำเหมือนอย่างที่เคยทำกับหญิงสาวคนอื่นๆแต่หญิงสาวผู้นี้ไม่เหมือนกับผู้หญิงคนอื่นๆเธอมีชื่อว่าบัวตองเป็นหญิงสาวที่มีใบหน้าสวยหวานพูดจาอ่อนหวานอีกทั้งยังเป็นหญิงที่ถูกยกย่องให้เป็นหญิงงามประจำหมู่บ้านอีกด้วย ฉันควรจะเชื่อคนที่เขามาเตือนว่าคนอย่างพี่มันเชื่อใจไม่ได้ ถ้าทำไม่ได้ก็อย่ามาพูดให้ความหวังคนอื่นสิ ขอถามหน่อยเถอะพี่ไม่เห็นใจกันบ้างเลยเหรอ ก็เธอเป็นฝ่ายยอมเองพูดนิดพูดหน่อยก็เชื่อแล้ว ฉะนั้นเรื่องนี้มันผิดที่เธอต่างหากไม่ใช่ฉัน คำตอบนั้นมันได้สร้างความเจ็บปวดและชอกช้ำใจให้แก่บัวตองอย่างมากมายเธอเสียใจและอับอายจนไม่อาจจะพูดอะไรต่อได้ ทำอะไรก็ไม่ได้บัวตองจึงต้องจำใจกลับไปด้วยสีหน้าและท่าทีที่ดูเหม่อลอยสิ่งที่เธอคิดเอาไว้อย่างดีมันได้พังทลายลงอย่างง่ายดายไม่ต่างจากกองทรายที่ถูกก่อขึ้นให้สวยงามสุดท้ายพอมีคนไปเหยียบมันก็พังลงกลายเป็นทรายเหมือนเดิม ในกองรู้สึกสบายใจกับการปัดความรับผิดชอบของตนเขาแทบจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าเมื่อ3 วันก่อนเขาทำให้ใครเสียใจจนมาถึงเย็นวันนี้ที่เธอคนนั้นได้กลับมาหาเขาอีกครั้งแต่ว่าสีหน้าและแววตาของอีกฝ่ายนั้นมันดูผิดแปลกไปจากเดิมคล้ายคนที่ไร้ความรู้สึก ถ้าเธอจะกลับมาเพื่อให้ฉันยอมรับ นายกองพูดออกมาด้วยเสียงที่หนักแน่นแต่ยังไม่ทันจะพูดจบเขาก็ต้องชะงักและรีบถอยหนีทันที บัวตองเธออย่าเอาของแหลมคมมาชี้หน้ากันแบบนี้สิมันไม่ดีเลยนะ เลือกเร็วๆหญิงสาวที่ใจสลายมา3 วันก่อนตะคอกถามเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายไม่ยอมตอบอะไรเลยไม่รู้เหมือนกันว่าเธอไปเอาความดุดันและความเกรี้ยวกราดนี้มาจากไหน ด้วยความที่ชายหนุ่มรักตัวกลัวตายเขาจึงขอร้องและให้คำมั่นออกไปว่าตัวของเขาจะให้พ่อแม่ไปสู่ขอเธอตามประเพณีซึ่งพ่อแม่ของเขาก็พร้อมที่จะตกลงในทันทีและหลังจากนั้นเขาก็กลายเป็นชายหนุ่มผู้มีภรรยาไม่อาจจะไปทำตัวสำราญกับใครต่อใครได้อีก ซึ่งลึกๆแล้วเขาก็นึกเสียดายอยู่เหมือนกันแต่จะทำอย่างไรได้ก็ตอนนั้นเขาหาทางออกไม่ได้สุดท้ายก็ต้องมาอยู่ในสภาพเช่นนี้ตัวของเขาก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าชีวิตนี้จะต้องมากลัวผู้หญิงยิ่งตอนนี้ได้กลายเป็นสามีภรรยากับเธอแล้วหากจะหาทางหนีก็คงจะยิ่งยากขึ้นไปอีก มองอะไร รีบๆกวาดเร็วบ้านนะกวาดให้สะอาดเลยนะอย่าต้องให้โมโหล่ะ จ้าจ้ากำลังกวาดอยู่จ้า นายกองที่เคยหยอกเย้าและเห็นผู้หญิงเป็นเพียงของเล่นก็ได้กลายมาเป็นสามีที่หวั่นเกรงต่อภรรยาไม่ว่าเธอจะบอกให้เขาทำอะไรเขาก็จะทำโดยไม่เอ่ยถามหรือโต้เถียงใดๆเหมือนกับว่าภรรยาคนนี้มีพลังบางอย่างที่สามารถควบคุมเขาได้อย่างไรอย่างนั้น นายกองก็พยายามทำดีให้บัวตองเห็นเพื่อที่เธอจะกลับมาเป็นบัวตองคนเดิมที่เคยยิ้มให้เขาไม่ใช่ทำตัวเหมือนนางยักษ์นางมารอย่างนี้ ขณะเดียวกันเขาก็แอบหงุดหงิดตัวเองอยู่เหมือนกันที่ต้องมาสยบให้กับสตรีด้วยความรู้สึกหวาดหวั่นเช่นนี้หากเป็นไปได้เขาก็อยากจะเป็นชายหนุ่มเจ้าสำราญเหมือนเมื่อก่อน หมดสิทธิ์แล้วสินะเราไม่น่าพลาดเลย ด้วยความที่ทนเก็บความรู้สึกไว้ไม่ไหวเขาจึงเอ่ยบ่นออกไปเช่นนั้นและมันก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ภรรยาของเขาเข้ามาได้ยินพอดี พลาดอะไรฮะฉันถามว่าพลาดอะไร ความดุร้ายของเธอนั้นเป็นที่เข็ดขยาดแก่ชายหนุ่มผู้เป็นสามียิ่งนักทำให้สามีอดที่จะคิดไม่ได้ว่าบางทีอาจจะมีอะไรไม่ดีเข้าสิงหญิงสาวก็เป็นได้เธอจึงได้กลายเป็นคนเช่นนี้ ขณะนั้นเพื่อนๆทั้งหลายที่เคยเอ่ยปากชมเขาว่าเป็นยอดเสือผู้หญิงที่น่าอิจฉาก็เปลี่ยนมาเป็นล้อเลียนว่าเขากลัวภรรยาซึ่งมันก็ทำให้ชายหนุ่มค่อนข้างอับอายแต่เขาก็ไม่อาจจะปฏิเสธความจริงข้อนี้ได้แม้ว่าในใจของเขาจะไม่อยากรับเลยก็ตามที แต่ถ้าได้เมียสวยแบบนี้เป็นฉันก็คงจะเกรงใจอยู่เหมือนกันละวะ เอาน่าเพื่อนในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีซ่อนเอาไว้อยู่ แกไม่ต้องมาพูดเลยไอ้ยอดทุกวันนี้ฉันยังเสียวสันหลังอยู่เลย นายกองพูดออกไปด้วยสีหน้าที่ไม่ค่อยจะดีแต่แทนที่กลุ่มเพื่อนจะเห็นใจพวกเขากลับหัวเราะชอบใจซะอย่างนั้นเข้าทำนองที่ว่าเพื่อนแท้ต้องหัวเราะไว้ก่อนซะจริง พวกแกจะหัวเราะทำซากอะไรเล่าฉันกำลังจริงจังอยู่นะเว้ย ใจจริงในกองก็อยากจะแสดงออกไปว่าหญิงสาวไม่ได้มีอิทธิพลต่อตัวเขามากมายขนาดนั้นทว่าเพียงเขาเห็นหน้าเธอชายหนุ่มก็พลันนึกถึงคำขู่ในวันนั้นของเธอขึ้นในทันที หากจะมองและพิจารณาให้ดีไม่ใช่ว่าในกองจะสู้หญิงสาวไม่ได้แต่มันเป็นเพราะใจของเขาเองที่ไม่ยอมสู้ เขาพยายามทำดีต่ออีกฝ่ายเพื่อให้เธอรู้สึกวางใจในตัวเขาแม้สายตานั้นจะดูเย็นชาและแข็งกร้าวต่างจากบัวตองที่เคยชื่นชอบเขาก็ตามแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆอะไรที่พอจะทำให้หญิงสาวมีความสุขจากการกระทำของเขาชายหนุ่มก็พร้อมจะทำให้ ฉันไปซื้อผ้าแพรมาให้แม่บัวตองแต่ฉันไม่รู้ว่าสีไหนเหมาะที่สุดฉันก็เลยเอามาหลายๆสีเลย มีเงินมากเลยเหรอทำไมถึงได้ไปซื้อของพวกนี้มาได้ล่ะ หญิงสาวเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่เรียบต่ำซึ่งในขณะนั้นเธอกำลังนั่งหันหลังให้สามีของตนอยู่ พร้อมกันนั้นผมยาวสลวยของเธอก็กำลังถูกหวีอย่างค่อยๆอยู่ด้วยพอในกองเห็นอย่างนั้นเขาก็รีบเข้าไปช่วยเธอในทันที ก่อนนานๆทีจะมีคนมาขายฉันก็เลยอยากจะซื้อไว้ให้แม่บัวตองเพื่อว่าถึงเทศกาลสำคัญเธอจะได้ไปตัดเย็บและมีชุดใหม่ใส่ยังไงล่ะ ในขณะที่สามีกำลังพูดหญิงสาวก็มองหน้าเขาผ่านกระจกเงาด้วยสีหน้าอันเรียบเฉยและเธอก็ไม่คิดที่จะตอบอะไรกลับไป ช่วงนี้ฝนตกบ่อยเหลือเกินท้องฟ้าก็ครึ้มอยู่แทบทุกวันยิ่งเป็นตอนกลางคืนด้วยแล้วความหนาวเย็นก็ยิ่งทำให้ในกองรู้สึกขนลุกอย่างช่วยไม่ได้แต่ว่าบัวตองภรรยาของเขานั้นไม่ได้มีท่าทีว่าจะเหน็บหนาวเลยทั้งที่เธอเป็นคนผอมแห้งแท้ๆแม้ว่าในกองจะสงสัยแต่เขาก็ไม่กล้าที่จะถามอะไรออกไปเนื่องจากว่ากลัวสายตาที่มันแข็งกร้าวและดูดุดันของเธอเขาจึงทำได้เพียงเก็บความสงสัยนั้นเอาไว้ ฝ่ายภรรยาก็ไม่ได้แสดงความน่ารักน่าทนุถนอมต่อสามีของตนเลยเวลาสามีถามอะไรเธอก็จะตอบเสียงแข็งทุกครั้งไป ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้มีแดดเราช่วยกันหาฟืนตามแถบชายป่าดีไหม ไม่ฉันไม่ไป อ้าวแล้วจะให้ฉันไปหาคนเดียวเหรอ แล้วเธอจะไปไหนกับใครล่ะ เพียงแค่ในกองเอ่ยถามเช่นนั้นหญิงสาวก็ถึงกับหันมามองตาขวางทำเอาหัวใจของในกองเต้นตึกตักขึ้นมาในทันทีแล้วเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผู้ชายอกสามศอกอย่างเขาถึงได้มารู้สึกกลัวภรรยาของตนเองเช่นนี้ เช้าวันต่อมาแสงแดดมันก็ช่างแยงตาเสียเหลือเกินราวกับว่าวันก่อนๆนั้นฝนไม่เคยตกอย่างไรอย่างนั้นแต่มันก็ดีเหมือนกันเพราะในกองจะได้ออกไปหาฟืนตามที่ตนได้พูดกับภรรยาไว้เมื่อคืนแต่พอหันไปมองข้างๆเขาก็ไม่เห็นว่าเธอจะนอนอยู่แล้ว ในกองลุกขึ้นและทำการเก็บหมอนเก็บมุ้งก่อนจะเดินออกมาร้องเรียกหาภรรยาทว่าเขาก็ไม่ได้รับการตอบกลับจากภรรยาหรือแม้กระทั่งเสียงด่าของเธอ เมื่อเป็นอย่างนั้นเขาก็พยายามครุ่นคิดว่าเธอจะไปที่ไหนหรือเธอจะไปวัดเขาก็ไม่อยากเก็บความสงสัยไว้ก็เลยเดินออกไปตามหาเธอ ป้าโส เขาเอ่ยทักหญิงวัยกลางคนที่กำลังเดินแบกเสียมอยู่บนทางเดินก่อนที่เจ้าตัวจะหันมามองเขาด้วยแววตาสงสัย ป้าเห็นเมียของฉันหรือเปล่าล่ะจ๊ะ หญิงวัยกลางคนยังคงทำหน้าสงสัยแต่สุดท้ายเจ้าตัวก็ได้ปฏิเสธว่าไม่เห็นพอได้ยินคำตอบอย่างนั้นชายหนุ่มก็พยักหน้าพร้อมกับกล่าวขอโทษที่ตนไปรบกวนเวลาของอีกฝ่ายหลังจากนั้นเขาก็เดินไปที่บ้านของยายหลานที่ปลูกอยู่ตรงกันข้ามกับบ้านของเขา ยายแต้ว ยายแต้วอยู่ไหมเอ่ยพอเขาเรียกอย่างนั้นไปยายแก่ๆคนหนึ่งก็เดินออกมาพร้อมกับเอ่ยถามเขาว่ามาหาใครและต้องการอะไรหรือเปล่าก่อนที่นายกอจะพูดขึ้นว่า ถ้ายายเห็นเมียของฉันกลับมายายช่วยบอกเธอหน่อยนะจ๊ะว่าฉันจะออกไปหาฟืนน่าจะกลับช่วงค่ำๆหนูแหละ เอาไว้ฉันจะเก็บเห็ดมาฝากแล้วกันนะยาย ได้สิ ยายแก่ใจดีพยักหน้าซึ่งนายกองก็ได้ตอบออกไปว่าเป็นบ้านที่อยู่ตรงกันข้ามนี่เองพอเขาตอบอย่างนั้นแล้วยายแต้วก็มองตามซึ่งค่อนข้างนานแต่ก่อนที่ยายจะทันได้เอ่ยถามอะไรหลานของยายก็มาเรียกยายให้เข้าบ้านเสียแล้ว ในวันนั้นตั้งแต่ช่วงสายจนถึงบ่ายแก่ๆนายกองหมกมุ่นอยู่กับการหาฟืนและของป่าอื่นๆเมื่อเขาหิวเขาก็หาผลไม้มากินส่วนน้ำก็ใส่ขวดไปขณะนั่งพักอยู่นั้นเขาก็นึกในใจว่ากลับไปแล้วภรรยาของเขาคงจะทำกับข้าวรอเขาอยู่แล้ว ครั้นถึงใกล้ช่วงค่ำนายกองก็เอาของที่หามาได้เดินกลับเข้าไปในหมู่บ้านพอมาถึงเขาก็เห็นว่าภรรยาของตนกำลังนั่งอยู่หน้าเตาแค่เห็นอย่างนั้นเขาก็พอจะนึกออกอยู่แล้วว่าภรรยาของเขากำลังหุงข้าวด้วยความอยากรู้เขาจึงเอ่ยถามไปว่า วันนี้ทำอะไรกินละจ๊ะเมียจ๋า จะรู้ไปทำไม ทำอะไรให้กินก็กินกินไปเถอะกินแล้วไม่ตายก็พอ คำตอบจากสีภรรยานั้นทำให้ลิ้นของนายกองแข็งไปชั่วขณะก่อนที่เขาจะฉีกยิ้มแห้งๆแล้วก็รีบเอาของที่หามาได้เก็บไว้ ซึ่งเขาก็ไม่ลืมสัญญาที่ให้ไว้กับชายแก่เมื่อเช้านี้ และในเย็นวันนั้นนายกองและภรรยาก็นั่งกินข้าวด้วยกันซึ่งระหว่างนั้นเขาก็เอ่ยถามว่าวันนี้เธอหายไปไหนมาตั้งแต่เช้าทว่าเธอกลับไม่ยอมตอบเมื่อเป็นอย่างนั้นเขาก็ไม่อยากจะเซ้าซี้ถามอะไรอีกจึงรีบกินและรีบเข้านอนเนื่องจากว่าวันนี้เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ขณะเดียวกันแม้ว่าบัวตองจะเป็นฝ่ายข่มขู่ให้ชายหนุ่มมารับผิดชอบเธอทว่าหญิงสาวก็ไม่ยอมให้เขาร่วมหลับนอนกับเธอทำให้สามีที่เคยเป็นหนุ่มสำราญรู้สึกแปลกใจอยู่บ้างว่าเป็นเพราะอะไรเขานอนคิดอยู่เช่นนี้มาทุกคืนนับตั้งแต่อยู่กินด้วยกันมา ก่อนที่เขาจะแต่งงานกับเธอทั้งสองเคยทำอะไรที่มันไม่ควรมาแล้วแต่ทำไมหลังแต่งงานเธอถึงกลับมายอมอย่างนี้หรืออาจจะเป็นเพราะเธอยังโกรธแค้นเขาอยู่ด้วยความที่รู้สึกค้างคาใจเขาจึงตัดสินใจเอ่ยถามออกไปเหมือนโยนหินถามทางว่า นี่ แม่บัวตองเธอไม่คิดที่อยากจะมีลูกบ้างเลยเหรอฉันว่ามันถึงเวลาแล้วนะที่เราจะ อีกฝ่ายได้ปฏิเสธไปในทันทีว่าเธอจะไม่มีวันมีลูกกับเขาโดยเด็ดขาดทั้งที่ขณะนั้นนายกองยังไม่ทันจะพูดสายซะด้วยซ้ำแต่นายกองก็ไม่ยอมแพ้เขาได้พูดต่อไปอีก แต่ว่าเราสองคนแต่งงานอยู่ชายคาเดียวกันแล้วนะ จะให้ดีก็ควรจะมีลูกสักคน ชีวิตครอบครัวมันจะได้สมบูรณ์ ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายจะได้มีหลานอุ้ม อย่ามาเซ้าซี้อีกนะ ฉันจะนอน พอภรรยายื่นคำขาดพร้อมกับมองเขาด้วยแววตาที่แข็งกร้าวเช่นนั้น ฝ่ายสามีจะทำอย่างไรได้ นอกเสียจากว่าพยายามข่มตาหลับตามคำสั่งของเธอ หลายวันจากนั้นแม่ชีได้เดินเข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้ เพื่อที่จะมาจำศีลอยู่ที่วัด ในขณะที่ท่านกำลังจะเดินผ่านนายกองและภรรยาที่กำลังยกมือไหว้อยู่นั้น ท่านก็ได้หยุดแล้วหันมามองทั้งสองคนด้วยกิริยาสำรวม ก่อนจะพูดกับทั้งสองว่า อย่ายึดติดกับสิ่งที่เป็นอยู่เลยนะลูก เพราะมันมีแต่จะทำให้ทุกข์ใจเสียเปล่าๆ ปล่อยวางแล้วทำให้ใจสงบเสียเถอะ ครั้นพูดจบแล้วแม่ชีก็เดินจากไป ซึ่งนายกองก็มองตามด้วยความสงสัย ก่อนที่เขาจะหันมาพูดกับบัวตองที่ยืนอยู่ข้างๆว่า แม่บัวตองรู้ไหมว่าแม่ชีท่านนั้นพูดแบบนั้นทำไม หรือท่านเห็นว่าเธอเอาแต่ทำหน้าบึ้งท่านก็เลย ถ้าอยากรู้ก็วิ่งไปถามท่านดูสิเผื่อท่านจะให้คำตอบได้ ภรรยาของเขาตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูเย็นชา ยิ่งมองหน้าเธอด้วยแล้ว มันก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่าเธอเป็นคนอย่างนั้นจริงๆ อยู่มาวันหนึ่งนายกองได้มาซื้อของในตลาดตามคำสั่งของภรรยา ในตอนนั้นนายเปียกเพื่อนที่รู้จักกับเขามานานก็เดินเข้ามาทักทาย ถามว่าเขานึกอย่างไรถึงได้มาเดินตลาดซื้อผักซื้อเนื้ออยู่อย่างนี้ เพราะปกติแล้วไม่เคยเห็นเขาทำ นอกเสียจากการใช้ชีวิตอย่างสำราญไม่สนใคร พอถูกถามอย่างนั้นนายกองก็ถอนหายใจ ก็เมียของฉันมันอยากกินหมูสับผัดรากชู ฉันก็เลยต้องมาเดินตลาดเพื่อหาซื้อ พอไม่มาก็บ่นอีก ทำตัวเอาแต่ใจเป็นบ้าเลย ว่าแล้วนายกองก็ส่ายหน้าอย่างเหลืออด ขณะเดียวกันนั้นเพื่อนก็มองหน้าเขาด้วยความประหลาดใจ เฮ้ย นี่แกมีเมียแล้วเหรอวะ แต่งงานตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมฉันไม่รู้ หรือว่าแกไม่ได้เชิญใคร ก็เชิญนะ แต่เชิญแค่ไม่กี่คน ไอ้หนาน ไอ้ยอดยังมาอยู่เลย ที่ฉันไม่ได้เชิญแกก็น่าจะเป็นตอนที่แกกลับไปบวชที่บ้านละมั้ง ถึงนายกองจะตอบและอธิบายความให้รู้แล้วก็ตาม ทว่าเพื่อนก็ยังคงรู้สึกข้องใจอยู่ดี จะว่าในกองกำลังโกหกก็คงไม่ใช่ เพราะคนอย่างนายกองคงไม่มาเสียเวลากับเรื่องเช่นนี้แน่ ครั้นนายกองกลับมาถึงบ้าน เขาก็วางของที่ซื้อมาพร้อมกับเรียกหาภรรยาให้มาทำ เพราะว่าเขาทำไม่เป็น แต่ไม่ว่าเขาจะเรียกกี่ครั้งภรรยาของเขาก็ไม่ยอมขานรับ ไม่รู้ว่าเธอชอบไปไหนนักหนา จะไปก็ไม่เคยบอก เมื่อเขามองเนื้อที่วางอยู่เขาก็ถอนหายใจแล้วนำเนื้อนั้นมาหั่นและสับจนละเอียด เพราะว่ากลัวเนื้อจะเสีย เขารออีกสักพักก็ไม่เห็นว่าภรรยาจะกลับมาเสียที เขาจึงลงมือทำอาหารมื้อนั้นไปด้วยความคิด อร่อยไม่อร่อยก็ไม่รู้ แต่ก็น่าจะดีกว่าของบูดเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ แล้ววันนั้นเขาก็รอบัวตอง ภรรยาผู้น่าหวั่นใจของเขาทั้งวัน จนกระทั่งแสงแดดอ่อนลงมาก เพราะว่าถึงช่วงค่ำแล้ว นี่บัวตองไปไหนมา ฉันรอทั้งวันเลยรู้หรือเปล่า กลางวันแดดจ้าๆนี่ไม่เคยอยู่บ้านเลยนะ ถ้าขืนพี่พูดอีกคำเดียว ฉันเอาปังตอสับกระบาลพี่แน่ แม้น้ำเสียงนั้นจะดูราบเรียบแต่พอมองตาเธอมันก็ทำให้ใจสั่นระรัวด้วยความกลัวอยู่เหมือนกันจนกระทั่งวันหนึ่งนายกองได้มีโอกาสไปช่วยตาสมที่วัดเพื่อรอต้อนรับคณะผ้าป่าที่จะมาจากหมู่บ้านอื่นแล้ววันนี้ก็มีแค่ไม่กี่คนที่มาช่วยขณะนั้นตาสมก็ชวนเขาคุยไปเรื่อยๆเพราะไม่อยากให้การทำงานดูเงียบและเหนื่อยมากจนเกินไป จนกระทั่งตาสมได้พูดออกมาว่า เฮ้ย รู้สึกเสียดายบัวตองมานะ ไม่น่าจากไปเลยยังสาวยังสวยอยู่แท้ๆแต่ถึงตอนนี้พ่อแม่ของมันก็คงจะยังทำใจไม่ได้นะ แต่ก็ยังว่าแหละอยู่ดีๆลูกสาวมาผูกคอตายแบบนั้นถ้าเป็นข้าข้าก็คงรับไม่ได้เหมือนกัน นายกองได้ฟังแล้วเขาก็ถามออกไปว่าบัวตองที่อยู่หมู่บ้านใกล้ๆนี้หรือเปล่าเธอตายตั้งแต่เมื่อไหร่เมื่อวานเขายังเห็นอยู่เลยทว่าตาสมกลับส่ายหน้าพร้อมกับตอบว่าคนที่เขาหมายถึงนั้นอยู่หมู่บ้านนี้แล้วก็เป็นหญิงสาวที่ได้รับเลือกเป็นนางเทวีประจำหมู่บ้านด้วย พอในกองได้ยินอย่างนั้นเขาถึงกับหยุดชะงักไปครู่หนึ่งด้วยหัวใจที่สั่นระรัวมือไม้ของเขามันอ่อนไปหมดไม่สามารถหยิบจับอะไรได้เลยเพราะหมู่บ้านแห่งนี้มีบัวตองคนเดียวซึ่งนั่นก็คือภรรยาของเขาและตอนที่เขาเริ่มเข้าหาเธอนั้นมันก็เป็นตอนที่เธอได้รับตำแหน่งที่ว่านั้นด้วย นี่เองยังไม่รู้ข่าวหรอกเหรอ ตาสมเอ่ยถามเมื่อเห็นว่าในกองเอาแต่ขมวดคิ้วอยู่ภายในใจของชายหนุ่มนั้นมันเต็มไปด้วยความรู้สึกขับข้องใจอย่างบอกไม่ถูก แล้วจะเป็นไปได้อย่างไรว่าเธอตายไปแล้วทั้งๆที่เขาและเธอก็อยู่ด้วยกันทุกวันก่อนจะมาที่วัดเธอยังเท้าสะเอวด่าเขาอยู่เลย ตาสมอย่าพูดเล่นแบบนี้สิฉันไม่ขำด้วยหรอกนะแก่แล้วเลอะเลือนนะตา ก็เพราะข้าแก่แล้วนั่นแหละข้าก็เลยไม่คิดที่จะพูดเล่นแล้วนี่เองเป็นอะไรทำไมถึงได้หงุดหงิดขึ้นมาแบบนี้เล่า ในกองเองก็ได้แต่นิ่งเงียบคล้ายกับว่าสมองของเขาหยุดสั่งการไปแล้วชั่วขณะเขาเองก็อยากจะพูดเหมือนกันแต่ว่าพูดไม่ออกขณะนั้นในกองก็ได้นึกถึงเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นระหว่างที่เขาอยู่กินกับบัวตองไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่บัวตองไม่อยู่กับเขาในเวลากลางวันหรือจะเป็นตอนที่คนอื่นมองเขาด้วยสายตาที่นึกประหลาดใจ พร้อมกับกระซิบกันว่า พูดคนเดียวอีกแล้วสงสัยจะบ้าจริงๆนั่นแหละ เห็นเมื่อก่อนทำตัวเริงร่าใส่ผู้หญิงนักนี่ แล้วทำไมถึงมาเป็นบ้าได้ล่ะ ก็คงจะมีคนแก้แค้นแล้วทำของใส่ให้บ้าหรือเปล่า เขาก็พยายามนึกและเข้าข้างตัวเองอยู่เลยว่าบางทีคนพวกนั้นอาจจะไม่ชอบขี้หน้าเขาพวกเธอก็เลยพูดถึงเขาในทางเสียหายๆเช่นนั้น แต่ก่อนที่เขาจะคิดอะไรไปมากกว่านี้เขาก็ตัดสินใจไปบ้านเพื่อนอย่างนายนานเพื่อให้เพื่อนช่วยยืนยันคำตอบให้เขา ครั้นเดินมาถึงเขาก็เห็นว่านายนานนายยอดและเพื่อนอีกคนที่เจอกันที่ตลาดเมื่อครั้งก่อนกำลังนั่งคุยกันอยู่ เมื่อทุกคนเห็นว่าเขากำลังเดินเข้ามาหาก็นึกแปลกใจ เพราะตั้งแต่เขาแต่งภรรยาไปเขาก็ไม่เคยมาหาเพื่อนฝูงอีกเลย ไอ้เปียกมันบอกพวกฉันว่าแกมีเมียแล้วเหรอ แกแต่งกับใครวะ นายยอดชิงถามอย่างสงสัย ซึ่งเพื่อนอีกสองคนก็รอคำตอบจากปากของนายกองอย่างใจจดใจจ่อ ในตอนนั้นนายกองก็ยังแอบคิดอยู่ว่าเพื่อนจะถามคำถามหยอกๆ ถามอะไรของพวกแกวะ ข้าไม่ตลกนะโว้ย ข้าก็แต่งงานกับบัวตองยังไงเล่า วันแต่งงานพวกเองชมว่าฉันได้เมียสวยอยู่เลย ไอ้นาน วันนั้นแกยังเมาแอ จนไอ้ยอดตัวประคองกลับบ้านอยู่เลย แล้วพวกแกก็ไปบ้านฉันออกจะบ่อย เฮ้อ แกพูดอะไรของแกวะ พวกฉันไม่เคยไปงานแต่งแกเลยนะโว้ย แล้วบัวตองที่แกว่าก็เป็นเมียลุงกำนันไม่ใช่เหรอ นายยอดเอ่ยแย้งขึ้นมาในทันทีด้วยสีหน้าอันจริงจัง ก่อนที่นายกองจะบอกไปว่า ในหมู่บ้านแห่งนี้ไม่มีใครชื่อบัวตองนอกจากเมียของเขา แต่ไม่ว่านายกองจะพูดอย่างไรเพื่อนของเขาก็ยังยืนยันว่าไม่รู้จักภรรยาของเขา และไม่ได้เจอเขามานานแล้ว เพื่อนทั้งสองยังสงสัยอยู่เลยว่าเขาหายไปไหน เพราะอะไรจึงไม่เคยเจอเขาเลย แม้จะไปตามหาถึงที่บ้านแล้วแต่ก็ไม่มีใครได้เจอ ข้าว่าเรื่องนี้มันชักจะยังไงยังไงอยู่นะ แล้วพ่อแม่ของแกล่ะ เขารู้เรื่องนี้หรือเปล่า คำถามนั้นทำให้เขานึกย้อนไปถึงตอนที่เขาไปคุยกับพ่อของเขาว่า เขาต้องการจะแต่งงานกับบัวตอง ไม่อย่างนั้นชีวิตของเขาอาจจะมีอันตราย ตอนนั้นพ่อก็ตอบตกลงในทันทีอย่างไม่ลังเล ซึ่งมันต่างจากนิสัยของพ่อที่ไม่ยอมรับอะไรง่ายๆ เวลานี้นายกองก็นึกได้อย่างเดียวว่าต้องกลับไปเค้นถามพ่อแม่และพี่ชายของเขาต่อ แต่ในตอนนั้นเองเขาก็รู้สึกหน้ามืด เพื่อนๆจึงพาเขาไปส่งที่บ้านของหมอดำเพื่อดูอาการ ไอ้ยอด แกอยู่เฝ้ามันไว้นะ ฉันกับไอ้เปี๊ยะจะไปตามพ่อกับพี่ชายของมันมาให้ ไปก่อนเที่ยงบ่ายแก่ๆก็คงจะกลับมาถึง พวกฉันไม่อยากจะไปตอนค่ำ เพราะว่าหมามันชอบหอน ได้ยินแล้วมันสยองเกล้ายังไงก็ไม่รู้ว่ะ พวกแกรีบไปเถอะ อยู่ทางนี้ก็มีหมอดำอยู่ด้วย ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เพื่อนทั้งสองได้ไปที่บ้านของนายกอง ก่อนจะเล่าเรื่องทั้งหมดของนายกองให้ครอบครัวของนายกองได้ฟัง เมื่อทุกคนได้รับรู้อย่างนั้น ก็รีบพากันมาที่บ้านของหมอดำในทันที พอมาถึงแม่ก็รีบเข้าไปกอดนายกองด้วยความคิดถึง พร้อมทั้งเอ่ยถามว่าเขาเป็นอย่างไรบ้าง แล้วเรื่องที่ว่าเขาไปอยู่กับภรรยามันใช่เรื่องจริงหรือเปล่า ทำไมแม่ถามฉันแบบนี้เล่า ก็พ่อเองไม่ใช่เหรอที่เป็นคนไปสู่ขอบัวตองให้ฉันน่ะ เพ้อเจ้อไปแล้วนะเอง พ่อไม่เคยไปสู่ขอใครให้เองทั้งนั้นแหละนะ พอพ่อตอบออกมาเช่นนั้น เขาก็ไม่อาจจะทนสงสัยได้อีกต่อไปแล้ว จึงรีบวิ่งกลับไปที่บ้านเพื่อดูคำตอบ แต่พอมาถึงเท่านั้นเขากลับเห็นว่าสภาพบ้านนั้นมีแต่หญ้ารกรุงรังเต็มไปหมด ต่างจากเมื่อเช้าที่โล่งเตียน และดูสบายสายตา เมื่อเห็นอย่างนี้แล้วเขาก็ถึงกับเข่าอ่อนและทรุดตัวนั่งลงบนพื้นหญ้าที่ขึ้นปกคลุมไปทั่วบริเวณ เขาทั้งสับสนและเสียใจในเวลาเดียวกัน ซึ่งคืนเดียวกันนั่นเองที่เขาได้ฝันถึงบัวตอง ว่าเธอมายืนอยู่ตรงปลายเท้าของเขา ก่อนที่เธอจะพูดกับเขาด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือกว่า รู้ความจริงแล้วสินะ นายกองได้เอ่ยถามเธอออกไปด้วยสีหน้าที่ยังคงสับสนว่าเหตุใดเรื่องทั้งหมดมันถึงได้เป็นเช่นนี้ แล้วหญิงสาวนั้นเสียชีวิตไปตั้งแต่ตอนไหนทำไมเขาถึงไม่รู้ หญิงสาวก็ร้องไห้ก่อนที่เธอจะพูดถึงสาเหตุที่ทำให้เธอเสียชีวิตว่า ก็ที่ฉันต้องทำแบบนี้ มันก็เป็นเพราะความเจ็บช้ำที่ฉันได้รับจากพี่ยังไงล่ะ อยากรู้ใช่ไหมว่าทำไมเวลากลางวันฉันถึงได้ชอบหายไปอยู่บ่อยๆ ในขณะที่ผีสาวกำลังพูดอยู่นั้นนายกองก็เอาแต่มองด้วยสายตาที่ออกจะหวาดกลัวและเวทนาสงสารผีสาวผู้เป็นภรรยาของตนเป็นอย่างมาก ก็เพราะว่าฉันต้องกลับไปทำแบบนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยความเจ็บช้ำระทมขมขื่นมันเป็นความเสียใจที่คนใจดำอย่างพี่โยนมาให้ฉัน ทั้งที่ฉันไม่ได้เต็มใจที่จะรับมันไว้เลยสักนิด ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้เธอต้องมาจากไปแบบนี้ ฉันสำนึกผิดแล้วจริงๆ เธอจะไม่ยอมยกโทษและอโหสิกรรมให้ฉันก็ได้ แต่ฉันแค่อยากจะบอกให้เธอได้รู้ไว้ ว่าตลอดระยะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันฉันมีความสุขมากเลยนะ ฉันยอมรับว่าฉันมาแต่งงานกับเธอก็เพราะว่าความกลัว แต่พอเราได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาเรื่อยๆ ฉันก็รู้สึกได้ทันทีว่าเธอคือคนที่จะมากำราบผู้ชายอย่างฉันได้ ผีสาวได้ฟังนายกองพูดดังนั้น น้ำตาก็เริ่มที่จะบดบังดวงตาแดงก่ำคู่นั้นของเธอ ผีสาวก็พยายามหักห้ามตนไม่ให้ใจอ่อนกับอีกฝ่าย เขาจะได้ไม่ต้องทำให้เธอเสียใจซ้ำสอง เหมือนอย่างที่เขาเคยทำเมื่อตอนที่เธอยังไม่ตาย ทว่าเธอก็ไม่สามารถหักห้ามใจได้ สุดท้ายก็ปล่อยให้น้ำตามันไหลลงมาเงียบๆ ชายหนุ่มถามถึงสาเหตุที่ผ่านมาว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เขาแต่งงาน ตอนที่เพื่อนมาหา หรืออะไรอีกมากมายที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลาที่เขาอยู่กับเธอ ซึ่งหญิงสาวก็ได้พูดให้เขาฟังว่า ทุกอย่างที่เขาเห็นนั้นมันคือภาพลวงตา ไม่มีอะไรที่เป็นจริงเลยสักอย่าง ที่ฉันต้องทำแบบนั้น เพราะฉันไม่อยากจะให้พี่สงสัย อยากให้พี่เห็นว่าชีวิตคู่ของเราเริ่มต้นได้อย่างสมบูรณ์เหมือนกันกับคู่อื่นๆ ฉันรู้ตัวว่าฉันไม่ได้หลอกแค่พี่คนเดียว แต่ว่าฉันหลอกตัวเองด้วย แม้ว่าภรรยาจะพูดออกไปอย่างนั้นแล้ว นายกองก็ไม่คิดที่จะโกรธเคืองเธอเลย แต่เขากลับยิ้มแล้วพูดออกมาว่า ขอบคุณนะ ขอบคุณที่คอยทำหน้าที่ภรรยาที่ดีเสมอมา แม้ว่ามันจะไม่นานก็เถอะ ขอบคุณที่คอยห่มผ้าให้ฉันทุกคืน แล้วก็ขอบคุณด้วยที่ต่อว่ากันทุกวัน จนทำให้ฉันกลายเป็นคนที่ดีกว่าเดิม แต่ถ้าเป็นไปได้ ฉันก็อยากจะให้เธอต่อว่าฉันไปอย่างนี้ต่อไป จนกว่าฉันจะจากไปเป็นวิญญาณเหมือนเธอ ผีสาวก็ก้มหน้าเงียบไปพักใหญ่ มีเพียงแค่เสียงสะอื้นไห้อยู่ในลำคอเท่านั้น ที่อีกฝ่ายจะได้ยินจากเธอ กระทั่งเธอได้พูดออกมาว่า การที่เธออยากให้เขามาแต่งงานกับเธอมันก็เป็นเพราะว่าเธออยากจะใช้ชีวิตร่วมกับเขาฉันสามีภรรยาเท่านั้น อยากให้เธอเป็นคนเดียวที่อยู่ใกล้ๆเขา แม้ว่าเธอจะจากไปเป็นผีแล้วก็ตาม นายกองได้รู้แล้วว่าผีบัวตองนั้นรักเขามากแค่ไหนและเขาก็เพิ่งจะรู้ตัวว่าเขาก็รักเธอไม่น้อยไปกว่ากันแต่หากเขารู้ตัวเร็วกว่านี้เธอก็คงจะไม่มาตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ความผิดพลาดที่เขาไม่ได้ตั้งใจมันจะเป็นตราบาปที่ฝังแน่นอยู่ในหัวใจของเขาไปชั่วชีวิต ฉันจะไม่บอกให้เธอปล่อยวางและจะไม่บอกให้เธอไปสู่สุคติ แต่ฉันจะขอให้เธออยู่ตรงนี้ให้นานเท่าที่เธอจะพอใจ ถ้าเธอพร้อมที่จะไปเมื่อไหร่หรือว่าถึงวันของเธอตอนไหนก็ขอให้เธอจากไปอย่างสงบไม่ต้องกังวลอะไรอีกและเธอก็จะเป็นภรรยาคนเดียวของฉันตลอดไป ผีสาวพยักหน้าให้ในขณะที่ใบหน้าของเธอยังคงมีคราบน้ำตาอยู่ส่วนนายกองก็ยิ้มพร้อมทั้งมองเธอด้วยแววตาที่อ่อนโยนและนายกองก็สามารถทำตามสัญญาที่เขาได้ให้ไว้กับผีบัวตองได้เป็นอย่างดีเขาไม่เคยไปเหลียวมองหญิงอื่นใดเลยจริงๆจนกระทั่งล่วงเลยไปจนถึงวันที่เขาแก่ตัวลงและได้ตายจากไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่ามัวแต่หาความสุขใส่ตนจนเผลอลืมและหลงทำร้ายความรู้สึกของคนที่รักและอยากอยู่ใกล้ๆเรา